หนีเข้า comfort zone อีกแล้ว ขึ้นมายอมรับความจริงดีกว่าไหม เจออะไรคุกคามเข้าหน่อย ก็หนีลงน้ำ นายหลบอยู่ในน้ำตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะ พ่อสั่งให้ฉันเปลี่ยนนาย นายอยากเหมือนฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นพี่ไม่ได้หรอก
ทำไม
เพราะผมเฟี้ยวกว่าพี่
ไอ้นี่นี่
พี่เลน
จริงจังนะเว้ย ถ้าฉันไม่อยู่อ่ะ นายก็ต้องหัวเราะแบบนี้นะ
พี่จะไปไหนอ่ะ
อาทิตย์หน้าฉันมีแข่ง ต้องไปเก็บตัวที่มหาลัย
กี่วันอ่ะ
ก็กว่าจะแข่งเสร็จ ก็ประมาณ7 วัน นายก็ชวนเพื่อนมานอนที่บ้านดี ตั้งเต็นท์หลังบ้าน น่าสนุกดีออก
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ
อีกไม่กี่วันนายก็จบปี3แล้วนะ วิชาปี4ก็เก็บไปสักเกลี้ยง ฝึกงานก็เก็บไปตั้งแต่ปี2จะเอาเวลาไหนไปเข้าสังคมใหม่ๆกับเขาวะ อยู่ในโลกใบนี้ สังคมไปบ้างก็ดีนะ
พี่ไปเหอะ ไม่ต้องห่วงผมหรอก ผมอยู่คนเดียวได้
อยู่อย่างต้นสน ลู่ตามลม อย่าปะทะ เข้าใจไหม
ผมไม่ใช่ต้นสน
ฉันรู้ว่านายเป็นต้นไม้ใหญ่ฟรีฟอร์ม แต่ช่วยปลอมเป็นต้นสนสักสัปดาห์ เพื่อฉันโอเคไหม นี่ขอนะ
โอเค
แล้ววันแข่งอีกอย่าลืมไปเชียร์ด้วยล่ะ
อืม
ฉันไปละ
ไปไหนอ่ะ
เปล่านี่
เปล่า เปล่าอะไรของเขาอ่ะ